แม่แตงโมขอเลื่อนตำรวจไซเบอร์เรียกสอบพยานปมส่งโทรศัพท์ให้บังแจ็คเมื่อเวลา 17:30 น.วันที่ 1 มิถุนายนพลตำรวจโทกรไชย คล้ายคลึงผบช.สอท.เปิดเผยถึงกรณีที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์ได้ออกหมายเรียกครั้งที่ 1 นัดหมายให้นางพนิดา ศิรยุทธโยธินแม่ของแตงโมมาให้การในฐานะพยานในวันที่ 2 มิถุนายนโดยระบุว่าทางนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้ประสานผ่านทางโทรศัพท์และทำหนังสือเพื่อขอเลื่อนนัดกรณีนางพนิดาศิรยุทธโยธินแม่ของนางสาวนิดาพัชรวีรพงษ์หรือแตงโมให้ปากคำกรณีส่งมือถือของแตงโมให้บังแจ็คโดยทางนายอัจฉริยะและทีมงานได้นัดหมายที่จะพาแม่แตงโมมาพบพนักงานสอบสวนเพื่อให้ปากคำในวันที่ 7 มิถุนายนที่จะถึงนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ